สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีพฤษภประจำวันที่ 9 ถึง 15 พฤษภาคม 2565 ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับความสุขสมหวัง ความสุขสมบูรณ์นะคะ ในเรื่องของอารมณ์ส่วนตัว แล้วก็ภาพรวมเรื่องของครอบครัว ลูกหลานความรักนะคะ เรื่องของญาติผู้ใหญ่ เพื่อนฝูงกลุ่มลูกน้องบริวารถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ราบรื่นนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ บรรยากาศการทำงานนะคะ จะมีความสามัคคีกลมเกลียวกันมากขึ้น การพูดจาเพื่อติดต่อต่างๆนะคะ ก็จะได้รับผลดีสิ่งดีๆตอบกลับมานะคะ ใครที่ทำงานร่วมกับครอบครัวในสัปดาห์นี้ก็จะมีความสามัคคี มีความอบอุ่นนะคะ ทำให้สร้างสรรค์ผลงานได้มากขึ้น มีข่าวเรื่องผลกำไรร่วมกันนะคะ บางคู่บางรายนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้ หาเวลาพักผ่อนท่องเที่ยวนะคะ ใครที่มีคนรักแล้วนะคะ ทำงานเสร็จก็มีเกณฑ์ได้พักผ่อน หรือว่าได้ใช้เวลากับครอบครัว บางรายก็อาจจะมีการพักฟื้นนะคะ ดูแลหรือว่าเตรียมวางแผนเรื่องการหยุดยาว การพักร้อนต่างๆนะคะ เรื่องของการเงินถือว่าไม่ขัดสนนะคะ สภาพความเป็นอยู่ดีขึ้น ครอบครัวอบอุ่นมากขึ้น ได้รับกำลังใจช่วยเหลือเกื้อกูลกันได้ดี ใครที่ติดขัดเรื่องการเงินนะคะ ก็ปรึกษาครอบครัวญาติผู้ใหญ่หรือว่าคนรู้ใจต่างๆได้นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้รับความเมตตาเกิดขึ้นนะคะ สุขภาพแข็งแรง พร้อมสู้พร้อมลุยนะคะ สัปดาห์นี้คนโสดนะคะ มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีจิตใจที่ตรงกัน มีเกณฑ์ได้สละโสด หรือว่าเปิดใจกันมากขึ้น ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็มีเกณฑ์วางแผนร่วมกันอย่างที่บอกนะคะ เรื่องของการท่องเที่ยวกัน ซื้อของเข้าบ้านนะคะ การใช้เวลาดีๆอยู่ร่วมกัน เป็นชีวิตคู่ที่มีความสุขสมบูรณ์ทั้งกายและใจ ภาพรวมถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ให้คุณนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์สำหรับชาวพฤษภในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ